าทานกับจาาคะตาให้อาจารย์เมตตาเคลียร์ให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งเพราะว่ารู้สึกมันต่างกันมากทานกับจาค่ะจาาค้าก็คือการให้อะไรแต่ทานมันให้แบบหวังผลเวลาให้ทานเนี่ยมันยังหวังอยู่ว่าจะได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาใจมันยังเป็นมวลทินอะ่ะผู้ดงงายแต่การจาาค้าเนี่ยต้องไม่หวังดังนั้นจาาค้าเนี่ยไม่ง่ายมันยากมันต้องอาศัยการฝึกซ้ำๆอะ่ะ ฝึกแล้วบางทีก็ยังทาไม่ได้ด้วยํามคเว่าอะไรมันยังติดอยู่อะติดการนึกถึงอะมันยังติดการยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องได้อะให้ไปแล้วมันอยากได้อะไรตอบแทนกลับคือมันยังนึกถึงอยู่ว่าเอออย่างน้อยให้ไปเขาก็จะได้มีการใช้ตัวนี้เนาะเออให้อันนี้เข้าไปมันเกิดประโยชน์ต่อเขาเนาะเขาคงมีความสุขกับการใช้สิ่งนี้มันยังคาดหวังวยู่ยป้าคาดหวังให้เขามีความสุขแต่การให้โดยการจาคะมันตั้งเจตนาตัวเดียวตั้งเจตนาว่า ไม่หวังอะไรเลยไม่หวังว่าเขาเอาไปใช้แล้วจะเกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์ไม่สนใจเราอยากให้แล้วตั้งเจตนาตัวเดียวว่าเราให้เพราะตัดความเป็นตัวเป็นตนที่เราไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อเราการให้นี้ยังประโยชน์อัตภาพของการละความขี้เหนียวอันนี้รู้สึกให้ได้ยากจองเลยอ่ะแล้วเราก็มองไปคนนับบ้นแบบลำบากจริงเปล่าวะเอ oh, อันนี้มันไปขอเป็นประโยชน,น์ถ้าไปให้คนอื่นเป็นประโยชน,น์น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ตอนนี้เกิดแล้วมันหวงไอ้คนนี้แต่อย่าเอาไปให้คนอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้เอาไว้ให้แล้วกันก็เลยตัด มันขี้เหนียวจังเลยให้ไปดีกว่าให้เลยแล้วเดินหนีไปเลยไม่คิดอะไรเราแค่ตัดความเป็นตัวเองออกเนี่ยเรียกว่าจาคะแต่การให้ทานเออระหวังเนอะกว่าอ่าไปนะขอให้มีความสุขก็เยอะนะขอให้อตรงนี้ไปเกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์กับพี่มากเลยเลยให้เนี่ยอันนี้หวังผลแล้วหวังผลให้เกิดประโยชน์ต่ออคนนี้จิตนิดเดียวเห็นปะ่ะแต่มันเป็นแค่ทานคือการให้ไอ้ที่มีผลน้อยเลยนะ แต่ตัดนิดเดียวฉันตั้งเจตนาละความตรรีขี้เหนียวไม่คิดไม่คิดอะไรนอกจากคิดตัวเดียวคือฉันให้เพราะฉันต้องการสละความเป็นตัวเป็นตนมันรู้สึกห่วงอะ่ะดังนั้นมันห่วงแล้วฉันไม่อยากมีความห่วงกันตรงนี้งานให้เลยแล,และการสละออกไปเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อเขาการให้ทานเราให้เพื่ออะไรโดยมากเราให้เพื่อชาวบ้านเราสละทรทั์เพราะอะไรสมมุติเราเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากเราบริจาคน้ําท่วมเราบริจาคเพราะอะไรสงสารเราอยากช่วยเขา ให้เขารอดพ้นเนี่ยวังผลวังผลเนี่ยการให้ทานได้น้อยมากแต่เราเห็นเขากําลังตกทุกข์ได้ยากไม่ต้องคิดเลยว่าเราให้เพราะเราอยากเห็นเขารอดพ้นเพราะถ้าเราช่วยมันมีโอกาสในการรอดพ้นอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันได้ของมันโดยปริยายอยู่แล้วถ้าเราสละเงินจานวนนี้มันใช้ได้แน่นอนคําถามคือเมื่อสละมาได้ใช้แน่นอนเราจะไปนึกถึงบัตรทำไมในเมื่อไอ้ตัวนะั้นมันได้ผลอยู่แล้วจึงต้องตัดไอ้ตัวผลเนี่ยทิ้งไปจากความคิดเลยความคิดที่มันมันยังไม่ได้ตอนนี้คืออะไรความคิดของการละความตรณี ไอ้ตัวนี้มันยังไม่เกิดดังนั้นต้องปรุงแต่งให้เกิดดังนั้นการที่เราจะจาคะเนี่ยต้องปรุงแต่งจิตบริขารจิตบริขารจิตให้เกาะอยู่ในกุศลว่าเราให้เพราะเราต้องสละให้สละให้เพราะเรารู้สึกห่วงอ่ะไม่อยากให้สมมติทําบุญสักร้อยหลอแล้วกันแล้วมันเกิดว่าเรามีตั้งเยอะทาไมให้แค่ร้อยเดียววะมันเริ่มเกิดความห่วงไงถ้าเราให้พันหนึ่งพันหนึ่งเยอะไปวะมันเยอะไปเพาะวะ่าเนี่ยมันเริ่มห่วงแล้วตันหนีมันเกิด เอาวัดตัดใจให้แล้วกันอย่างน้อยสละความตนีของตัวเองให้ไปเลยไม่ได้คิดถึงด้วยว่าเขาจะเอาไปทํอะไรหรือไม่ทําอะไรแค่นี้ผลมากอันนี้ส่งมากเลยอันนี้ถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองได้ไอตัวเนี้ยมันลึกมันละเอียดมันต้องฝึกซ้ำๆฝึกซ้ำๆฝึกซ้ำๆจนเกิดความเคยชินเวลาจะถวายเงินนะอนจาจจะนัองคิดเท่าไหร่ถึงจะพอวะเราก็เริ่มปรุงแตงแ่งละให้มากเกินไปมันเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองปะวะถ้าให้แล้วไม่เบียดเบียนตัวเองหรือมันเบียดเบียนวะ รายังมีอยู่ก็ยังหาได้หาได้แล้วมันจะให้ถ้าให้เยอะๆแต่มันเยอะจังเลยไม่เคยให้เยอะขนาดนี้เอาแล้วมันเริ่มคิดมันคิดไม่เลิกกัยนะมันคิดอยู่นะจะโอนแล้วนะเยอะไปวะลดลดสู์ลงหน่อยแล้วกันเอ๊หรือว่ามันจะคิดอยู่อย่างเงี้ยมันวนอยู่ที่เดิมอ่ะมันจะหมุนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยว่าเอาวะมันก็จะตั้งจิตนาขึ้นมาสติมันเริ่มกลับขึ้นมาแล้วเมื่อกี้มันเพลินไงสติมันเริ่มรู้แล้วว่าขนาดเนี้กําลังห่วงแล้ว มันกาลังมีอัตราตัวตนมันกำลังมีการหวงก้ามมันกำลังมีการขวางต่อการเกิดกุศลของตนเราเห็นความขี้เหนียวของตัวเองแล้วโอเคไม่ได้ลำบากตัดเลยเพื่อตัดความขี้เหนียวในใจหรือบวกเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้เพื่อสละความขี้เหนียวออกค่อยๆฝึกทีละนิดอย่างเงี้ยสละออกสละออกสละออกแต่มันไม่ได้สละเฉพาะเรื่องของการบริจาคอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์สอนตอนแรกว่าสละใจทิ้งก็ได้ สละความรู้สึกอยากจะด่าเขาอะนี่ก็เรียกว่าจาคะเหมือนกันอะไรก็ตามที่มันให้ได้ยากะปากมันอยากจะด่าเหลือเกินอะมันอยากจะด่าแต่มันมันต้องไม่ด่ามันต้องบังคับตัวเองไว้นี่ก็จาคะเพราะการจาคะมันจาคะที่มโนก็ได้คือใจก็ได้กายกรรมก็ได้วจีกรรมก็ได้แต่การให้ทานเนี่ยมันให้ทานได้เฉพาะของไงมันต้องมีการสละเงินสละทองเพราะการจาคะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยใจก็จาคะได้จาคะได้ตั้งแต่มโนกรรม ไปยืนล้างจานให้เขาน่าก็เรียกว่าจาคะสละเวลาตัวเองอ่ะโอ้ยฉันมือไม้สวยทาเล็บต้องเยอะแยะฟงฟงมากเลยไปทาเล็บมาตั้งเยอะแล้วไม่มีคนล้างจานอ่ะเราเลยว่าเอาไงดีว่าโอ้ยเล็บเพิ่งทำมาเอาว่าจาคะและกันละความขี้เหนียวของตัวเองสละตัดอัตราตัวตนตัวเองหน่อยเราก็เลยละอัตราตัวตนด้วยกันเดินไปล้างจานทิ้งความสวยความงามของตัวเองนี่สละความงามของตัวเองโดยละความตันหนีในความงามของตน ไม่หวังอะไรตอบแทนมาใครจะเห็นไม่เห็นไม่สนใจเพราะฉันต้องการตัดที่ตัวทนเองเพื่อละทิ้งความเป็นอัตราตัวตนของตัวเองเห็นไหมมันถอนความเป็นตัวเป็นตนมันถอนความสวยความงามมันถอนความยึดมั่นถือมั่นจึงเรียกว่าจาคะแล้วมันได้ถึงความเป็นอนาคามีเลยนะได้ความเป็นอริยบุคคลเลยนะมันไม่ใช่ว่าการให้ทั่วไปทานจึงได้ต่ำไงได้น้อยมากเพราะมันให้เฉยเฉยแล้วก็หวังไปตามปกติแต่ไอ้จาคะมันละเอียดลึกซึ้งกว่านั้นมากนี่แหละคือผลของจาคะ ทำให้ได้นะค่อยๆฝึกไปทีละนิด